มาร่วมขบวนแห่นาคนำพี่น้องบ้านสำโรงค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องสาธุสาธุ แห่นาคล้อมพระอุโบสถสามรอบค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้บุญนำกันสุผู้สุคนเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ สาธุสาธุ นาคเข้ามาแล้วเข้ามาได้โบสถ์แล้ว สาธุนำเด้อพี่น้องให้ได้บุญนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สาธุสาธุ
ย่างมาได้เงินบาท ย่างมาได้เงินบาท
ธุสาธุ นาคขึ้นไปเทิงอุโบสถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะได้บวชแล้วบวชแล้วก็เป็นพระแล้วสาธุสาธุ ทานโปรยทานโปรยทาน สาธุสาธุใส่บาตรพระใหม่พี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อ สาธุสาธุสาธุ